สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตา ความรักของ สิบสอง ราศีนะคะ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ อนาคตความรัก อนาคตความรักเราจะมาพูดอนาคตระยะสั้นๆนะคะ เราจะไม่พูดยาวตลอดนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่ามาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ได้ทำนายดวงชะตาไว้หลายรูปแบบนะคะ ทั้ง สิบสอง นักษัตร สิบสอง ราศี แล้วก็รวมทั้งคนทั้ง เจ็ด วัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกนะคะ เอาเรามาดูซิว่าความรักของชาวเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วชาวเมษเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ปัญหาจะเกิดจากเพื่อนฝูงมากกว่าในเรื่องของความรัก เพราะว่าชาวเมษนี่เพื่อนเยอะ บางทีให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่า นะ กับคนรัก อะไรทำให้เกิดปัญหาขึ้น นะ จริงๆแล้วก็ถือว่า ยัง ลำบากยังไงก็ยังไม่ไปจากกันนะคะสำหรับชาวเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้ความรัก นะ ในความสัมพันธ์เนี่ยยังเป็นคู่แท้ต่อกัน ยังเป็นคู่ที่ถูกใจ ยังเป็น เอ่อ เป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะ คนโสดก็มีโอกาสพบคู่นะ นะคะ อืม มาดู คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนะ ในช่วงนี้ถือว่ารักครอบครัวนะ ถือว่าอยู่กัน แบบสงบสุขอยู่ ก็ถือว่าเป็นคู่แท้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ กับ การพูดจากระทบกระทั่งกันหรือการแบบ พูดกันไม่เข้าใจกันในบางครั้งนะ ในลักษณะของเพื่อนฝูงก็ได้ หรือในบางเวลามีปัญหากันมักจะยกตัวอย่างหรือยกเปรียบเทียบอย่างเงี้ยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องจุกจิกนะ ทำให้เกิดปัญหากันสำหรับชาวเมษสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ จริงๆแล้วก็ถือว่ายังรักกันมากอยู่นะ จะมองมองแล้วก็ถือว่ามีปัญหาน้อยมากนะคะสำหรับ ชาวเมษถึงว่าจะเหนื่อยจะลำบากยังไงก็ยังอยู่ไม่ไปไหนนะคะ ถือว่ายังรักครอบครัวรักลูกนะ ความโรแมนติกอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่สำหรับคนรักแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอ่าประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัว ถือว่ายังเป็นคู่แท้ต่อกันนะ ยังรักกันมากอยู่นะ อนาคตก็ยังรักกันมากอยู่นะ ปัญหาก็เรื่องจุกจิกเหนื่อยกับครอบครัวเหนื่อยกับ ความลำบากต่างๆ แต่ก็ไม่ไปไหนนะ ส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย มักจะทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะ นะ จริงๆก็อยากให้ความรักมันก้าวหน้าน่ะ อืม บางทีทะเลาะกันขึ้นมาทีไรน่ะหนักเลยนะ คนที่คบกันเนี่ย มันเลยทำให้คนรักเนี่ย ยังเห็นความดีหรือว่ายังเห็นอดีตที่ยังเคยรักกันอยู่อะนะถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเอาอกเอาใจคนรักไม่เป็นก็ตาม นะคะ ส่วนชาวเมษก็อาจจะแบบในลักษณะของ อยากให้ความรักมันก้าวหน้านะคะ นะการเก็บหอมรอมริบหรือการแบบ เอ่อเขาเรียกว่า take care กันน้อยมากจะใช้คำว่าประหยัดหรือขี้เหนียวในช่วงนี้ก็ว่าได้นะสำหรับคนที่คบกัน นะแต่อย่างไรก็ยังไม่ไปไหนถือว่าอนาคตยังรักกันมากอยู่นะเออในช่วงนี้ถือว่าปัญหาน้อยมากนะคะชาวเมษในครึ่งปีหลังมีโอกาสพูดจากันอยู่มีโอกาสเจรจามีโอกาสพูดคุยกันเรื่องจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยังไงนะเพราะฉะนั้นควบคุมอารมณ์หน่อยนะเพราะชาวเมษเนี่ยมักจะเป็นธาตุไฟลืมบอกไป วันที่เกิดราศีลัคนาราศีดูได้ลืมบอกนะแม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะแต่ถ้าเกิดอยู่ช่วงเดือนเมษายน คุณก็ยึดชาวเมษได้เลยนะคะ เนี่ยเพราะว่ายังอยู่ในธาตุไฟมันก็เลยเป็นอะไรที่ยังทะเลาะขึ้นมาก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสำหรับชาวเมษแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังรักกันมากอยู่ในอนาคตมีโอกาสเจรจาตกลงเรื่องจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันถือว่าเป็นคู่แท้กันอยู่นะคะเก็บหอมรอมริบร่วมกันนะคะสำหรับชาวเมษที่คบกันเนี่ย ถึงแม้ว่าคนรักจะประหยัดหรือขี้เหนียวหน่อยแต่เขาก็เก็บเงินเพื่ออนาคตเอ่อประมาณนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่โรแมนติกหน่อยนะแต่เขาก็หาเวลาให้กับ ให้แก่กันและกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะอย่าชวนทะเลาะบ่อยนักนะชาวเมษ ถึงจะเป็นธาตุไฟก็เถอะนะคะ อืม อย่าทำให้จิตใจอ่อนไหวอย่าทำให้จิตใจโลเลนะคะ ชาวเมษที่คบกันเนี่ยควบคุมสติอารมณ์ได้ดีๆถือว่าความสัมพันธ์ยังเป็นคู่คู่ที่ดีต่อกันอยู่ นะคะ เอ่อหน่วยส่วนสถานการณ์ของคนที่เป็นโสดจริงๆแล้วคนโสดชาวเมษยังต้องการอิสระอยู่นะ นะ อ่า ยังต้องการอิสระอยู่ยังไม่อยากจะมีใครหรอกและอีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ยังไม่ลืมอดีตด้วย การคุยกันกับคนที่เข้ามารู้สึกเขาจะไม่ค่อยคุยกับชาวเมษเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าได้คุยก็รู้สึกว่าไปด้วยกันได้ดีนะ ถือว่าความสำคัญความสัมพันธ์ถือว่า เอ่อถูกถูกคอกันอยู่เวลาคุยอ่ะแต่ชาวเมษยังรู้สึกว่ายัง รู้สึกว่าไม่อยากจะยังมีใครอ่ะยังอยากจะใช้ชีวิตโสดอิสระอยู่ กลัวโดนหลอกบ้างกลัวจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวหรือ เอ่อ โดนหลอกเนี่ยก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่อยากจะเจอปัญหาอย่างนี้อีกเพราะว่าอดีตเนี่ยเคยเจอวิบากกรรมมาแล้ว กับเรื่องความรักนะ เออเขาก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันไปได้นะเวลาคุยเขาก็คุยดีๆนะชาวเมษเนี่ย เออโดยเฉพาะเมษโสดที่เป็นม่ายเนี่ย นะคุณจะเจอ ความรักที่ถูกใจหรือคู่แท้คุณก็ได้เข้ามานะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยากคุยบ้างไม่คุยบ้างก็ตามแต่คนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่า คุณจะต้องเข้าไป นะเติมเต็มความรู้สึกของเขาที่ยังไม่ลืมอดีตให้ได้ เพราะต่อไปในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะ พัฒนาความรักของคุณนะ ในเวทิศทางที่ดีอยู่มีอะไรเปิดใจคุยกัน นะสิ่งที่ระมัดระวังชาวเมษที่เป็นโสดก็คือกลัวโดนหลอกกลัวไปเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดเนี่ยนะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยคุยแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคุยแบบ อย่างมีสติว่างั้นเถอะนะสำหรับความรักของชาวเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ ถือว่าดีนะคนที่มีคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่อะนะถึงว่าจะมีปัญหากันโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ยอาจจะทะเลาะกันบ้างในเรื่องของ เขาเรียกว่าให้เวลากับคนรัก นะยังไม่เต็มที่นะนะหรือยังไม่ใส่ใจเขาอ่ะ หรือ หรือขาดการเอาใจใส่ไปสนใจเพื่อนมากกว่าเนี่ยนะประมาณนั้น แล้วอาจจะไม่ได้เทคแคร์เท่าที่ควรเหมือนที่ผ่านมานะส่วนคนที่มีครอบครัวยังรักครอบครัวอยู่มีปัญหาอะไรก็พูดจากันถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยหรือมีปัญหาเข้ามาก็ตามลำบากยังไงก็ยังอยู่ร่วมด้วยกันอยู่นะคะ ส่วนเมษที่เป็นโสดก็อย่างที่บอกกันแหละนะ โดยเฉพาะเมษที่ไม่ไม่เนี่ยนะยัง ไม่กลัวอยากเอ่อคือยังขยาดกับความรักที่แบบ ที่มันมีปัญหานะนะ แล้วก็กลัวโดนหลอกส่วนหนึ่งแต่คนที่เข้ามาแน่นอนคุณต้องเข้าไปเติมเต็มให้ได้นะเพราะว่าความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักกันอยู่ นะคะสำหรับ ชาวเมษในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะอย่างไรก็ตามนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมเพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางนะคะอย่าเคร่งเครียดกับการทำนายนะคะ นะก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับความรักของชาวราศีเมษนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกนะคะโอเคนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ